ช่วงนี้ผมจะมาสรุป 40 จุดเด่นของ Zontes 368G ที่ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลายในงาน Motor Expo 2024 ด้วยตัวเลขรวมทั้งประเทศ 3,225 คัน นับเป็นสถิติยอดจองสูงสุดเท่าที่เคยมีการจัดงานกันมา ซึ่ง Zontes 368G นั้นมีจุดเด่นมากมายเหลือเกิน มาดูกันครับว่า 40 จุดเด่นมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากจุดที่ 1 เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 368 ซีซี 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังที่สูงถึง 38.7 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 40 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที จุดที่ 2 เสื้อสูบทำจากอลูมิเนียมเคลือบผิวแข็ง ให้ความแข็งแกร่ง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน จุดที่ 3 ลูกสูบอลูมิเนียมฟอชอัดขึ้นรูป จุดที่ 4 มี 2 โหมดขับขี่ครับ ก็คือโหมด Eco และโหมดสปอร์ต เมื่อบิดคันเร่งถึง 7,000 รอบต่อนาที เครื่องยนต์จะปรับเป็นโหมดสปอร์ตให้อัตโนมัติ เพื่อให้การเร่งแซงทำได้อย่างทันท่วงที จุดที่ 5 Traction Control ที่สามารถเปิดปิดได้ จุดที่ 6 หัวฉีดเป็นของ Bosch เทคโนโลยีจากเยอรมนี จุดที่ 7 กุญแจ keyless 3.0 มาตรฐานป้องกันน้ำและฝุ่น สามารถแช่น้ำลึกได้ถึง 1 เมตร ไม่เกิน 30 นาที จุดที่ 8 ช่องเสียบ USB 3 จุด รวมทั้งหมด 6 ช่อง มีทั้งแบบ Type A และก็ Type C จุดที่ 9 ชิวบังลมหน้าปรับด้วยมือ 5 ระดับ จุดที่ 10 แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 6 แอมป์อาวน้ำหนักเบา จุดที่ 11 หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาด 8 นิ้ว เทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ระดับชั้นนำของโลก จุดที่ 12 เราสามารถแชร์หน้าจอโทรศัพท์มือถือไปยังหน้าจอเรือนไมล์ TFT ได้ในแบบ Mirror Screen Sharing สามารถโชว์ภาพจาก YouTube ได้อย่างสวยงาม จุดที่ 13 กล้องวิดีโอหน้าหลัง ที่สามารถเลือกบันทึกได้ว่าจะเลือกกล้องหน้ากล้องหลัง และแสดงผลไปที่หน้าจอ TFT ทำหน้าที่เสมือนเป็นกระจกส่องหลังก็ได้ จุดที่ 14 ระบบไฟ LED รอบคัน โดยไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ 4 ดวง จุดที่ 15 ไฟสปอตไลท์หรือไฟ fog lamp 2 ดวง ปรับได้ 3 รูปแบบ จุดที่ 16 crash bar อลูมิเนียม จุดที่ 17 การ์ดแฮนด์ จุดที่ 18 การ์ดท้องล่างอลูมิเนียม จุดที่ 19 สวิตช์แฮนด์เรืองแสง พร้อมฟังก์ชันใช้งานมากมายหลายจุด จุดที่ 20 handlebar สเตนเลสปรับได้ 2 ตำแหน่ง จุดที่ 21 ตะขอเกี่ยวสัมภาระออกแบบซ่อนไว้ได้อย่างสวยงามลงตัว จุดที่ 22 เบาะนั่งโซฟาให้ความหรูหรา นั่งสบาย และเปิดด้วยไฟฟ้า จุดที่ 23 กล่องเก็บของขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง 2 ใบ จุดที่ 24 ถังน้ำมันขนาดใหญ่ 17.5 ลิตร วิ่งได้ไกลเกือบ 500 กิโลเมตร จุดที่ 25 ฝาถังแบบบานพับ Airplane Cap เมื่อกุญแจ switch on เราสามารถเปิดฝาถังได้เลยทันที จุดที่ 26 ที่วางเท้ามีแผ่นรองอลูมิเนียม จุดที่ 27 พักเท้ากลางอลูมิเนียม ออกแบบให้สามารถยืนขี่ได้อย่างลงตัว พร้อมพักเท้าหลังที่สามารถถอดยางรองออกได้ สไตล์กึ่งวิบาก จุดที่ 28 บาร์ท้ายทำจากอลูมิเนียม จุดที่ 29 upside down ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ข้างซ้ายปรับ Compression Damping และข้างขวาปรับ Rebound Damping ได้ถึง 20 ระดับ จุดที่ 30 ช็อคอัพหลังคู่แบบมี sub tank ปรับสปริง preload ได้แบบเกลียว strut และปรับ Rebound Damping ได้ จุดที่ 31 ดิสเบรกหน้าของเจฮวน หรือโฮต้าฮวนจากสเปน แบบ Radial Mount 4 ลูกสูบ พร้อมจานเบรก floating ขนาดใหญ่ จุดที่ 32 ABS 2 Channel เราสามารถปิด ABS ที่ล้อหลังได้ จุดที่ 33 มี Parking Brake ขณะจอดบนทางชัน จุดที่ 34 สายเบรกสเตนเลสถัก จุดที่ 35 วงล้อหน้าหลังอลูมิเนียม พร้อมเสี้ยลวดแบบแทงข้าง จุดที่ 36 ยาง tubeless แบบ Dual Purpose จุดที่ 37 เซ็นเซอร์วัดลมยางอัตโนมัติ TPMS จุดที่ 38 ท่อไอเสียทำจากสเตนเลส จุดที่ 39 รับประกัน 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร จุดที่ 40 ก็คือความคุ้มค่าคุ้มราคา ที่ส่งผลให้ Zontes 368G ได้รับการตอบรับแบบฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือน ด้วยตัวเลขที่จองมากถึง 3,225 คัน ก็ไม่น่าแปลกใจครับที่วงการบิ๊กสกูตเตอร์ในขณะนี้ จะมีการกล่าวถึงรุ่น 368G กันอย่างมากมาย มันจะส่งผลต่อตลาดบิ๊กสกูตเตอร์อย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ